น้ำฝนที่หล่นลงมานั้นมัน เสียงพิณเอ่ยเสียงพิณเอ่ยละซ้ำซ้อยดีดเดียวใจประสงค์มาเกี่ยวเอาน้องมาห่มนอนบ่ได้ซ้อนไอสิตึกปืนไปได้สิลอยไปดองดองปืนไปได้สิลอยไป
ในการฉลองอายุวัฒนมงคล กับผมโรงเรียนยัน รับชม รับฟังเราจัดแอวจัดส่ง งานบ้านหนาประสันเป็นมา
โอ้ มาคนดีแอบมองจนน้องหวั่นไหว
ครับโดยเจ๊ไลเพิ่มเติมมา 1,000 บาทประสันครับ เจ้าภาพหลักแม่ตุ๊กแม่โป่งนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่
ผู้ชายอะไรน่ายิ้มกระซิบกระจงว่างว่างหากถูกลวนลามรู้จะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บก็
ก็จะเป็นโรงทานที่อาจจะแปลกใหม่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโรงทานการดูดวง ซึ่ง ตามที่ได้ไปศึกษามามันเป็น คำสั่งของอาจารย์ว่า ศาสตร์พรหมยานนะครับศาสตร์ไพ่พรหมยานนี้ ต้องให้หมั่นทำบุญ โดยเฉพาะบุญของทางพระพุทธศาสนา จึงมา ตรวจดวง นะครับไขข้อสงสัยหรือช่วยเหลือ ทางด้านจิตใจให้กับ พุทธศาสนิกชนที่มาทำบุญในวันนี้ นะครับ และเงินทุกบาททุกสตางค์ก็มอบถวาย ให้แก่วัดทั้งหมดเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล นะครับ เพราะว่าศาสตร์ไพ่พรหมยานนี้ยิ่งทำดียิ่งแม่น ที่มา ตั้งโรงทานนะครับ ก็จะเป็นคำถามละ9 บาท
อืม
นะครับคำถามละ9 บาทสำหรับคำถาม ที่ทุกคนถามมาครับ ก็คิดไม่เยอะก็คือช่วยกันทำบุญนะครับ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ LINE ก็ได้ Facebook ก็คือ B-Man Show นะครับ แล้วก็ชื่อ LINE คือ B-Man นะครับ เดี๋ยว ถ้าสนใจก็จะมีลงเป็นตัวหนังสือให้นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับอาจารย์
092 824 7989 ดูได้ทั้งออนไลน์ แล้วก็ดูกับอาจารย์จับเองเลยก็ได้ครับ
อืม
ก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทร ทางไลน์แล้วก็ Facebook ครับ สามารถดูทางไลน์ได้นะครับ แล้วก็ Facebook ได้ออนไลน์ได้นะครับ
อืม
ปกติแล้วลูกดวงก็มีต่างประเทศก็มีในประเทศก็มีนะครับ ไม่ต้องมาจับกับอาจารย์ก็ได้ ในการจับไพ่ดูดวงนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับ